พ่อถามหน่อยสิว่างูน่ะมาจากไหน
มาจากต้นไม้พ่อ
เอางูหนูเอาไปปล่อยไว้ให้พ่อหรือเปล่า
ปล่อยให้พ่อ หนูอันนี้มันเพื่อนหนู อันนี้เพื่อนงูหนูเอง
งูตัวนั้นเป็นเพื่อนหนูเหรอ
ใช่
โอ้หนูหนูหนูเอาไปปล่อยไว้เหรอลูก
ใช่ นี่เป็นเพื่อนงูหนูเอง
เหรอ
ใช่
โอ้แล้วเอาไปปล่อยไว้ตรงนั้นทำไมล่ะลูก
ก็ถ้าปล่อยลงเพื่อนมันจะตายไง
<laughs> แล้วแล้วแล้วยังไงนี่ฮะจะไปจับจะไปจับมาให้พ่อไหมนี่หรือยังไง ฮะ
แต่หนูแต่พ่อไม่ต้องต้มนะเดี๋ยวงูมันตาย
ไม่ต้องต้ม
ใช่ ไม่ต้องกินหรอกมันมันมันเค็ม
เอา
มันมีอันตราย
<laughs> มันมีอันตราย
ใช่มันมันมีขนแล้วมีเชื้อโรคอยู่อยู่
โอ
อยู่
้
อยู่อยู่ในท้องงูหนูก็หยิบเอาออกเลยมันมันมีหนอนอยู่อยู่อยู่ใต้ท้องงูหนูก็หยิบมันออก
อู้ ไปหยิบหยิบเชื้อโรคออกหยิบหนอนออกจากท้องงู
งูอ่ะ ใช่
บู หนูเก่งจังเลยลูก
หนู หนูมีที่หนีบหนูมีที่หนีบกรรไกร
หืม โอ้งูตัวนั้นนะงูตัวนั้นนะที่มันตัวโตๆนะนะ
มันมันคอยาวมาก
เออ
อืม
เอาแล้วแล้วแล้วมันไปไหนแล้วตอนนี้เนี่ย
เอา เอา
ฮะ
โอ้ยดู
นี่เหรอ นี่เหรอนี่เหรอ โอ้ตัวนี้เหรอ
ใช่ตัวนี้มันดำมากต้องต้องเอาไปอาบน้ำ
นี่เหรอเพื่อนหนูตัวนี้เหรอเพื่อนหนูเนี่ย
ใช่เพื่อนหนูตัวนี้
<laughs>
เพื่อนหนูตัวนี้ก็ต้องอุ้มมานะ
ให้พ่อไปอุ้มด้วยเอาเราเราจะไปเรียกมันกลับคืนมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ถ้ากลับขึ้นมามันจะกัดพ่อ ถ้าเรียกดังๆอ่ะ
<laughs>
ยังเรียกกระเบาเดี๋ยวงูมันรักพ่อนะ
เอาแล้วแล้วแล้วหนูกลัวงูไหมอ่ะ
หนูไม่กลัว
หนูไม่กลัวงู
ใช่
งูเป็นเพื่อนหนูเหรอ
ใช่ งู งูกับแมว
งูกับแมวเป็นเพื่อนหนู
ใช่
โอ้ย
มีสองอันสามชิ้นเลย
โอ้เพื่อนเพื่อนหนูทำไม เป็นอย่างนี้ล่ะลูกฮะ
แม่เพื่อนหนูนี่ไงเพื่อนเพื่อนแม่หนู
อ่านลาลาลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
ย่าก่อน
ลาก่อนสวัสดีค่ะ
อืม ลาก่อนนะคะคุณผู้ชม
<laughs> เออสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เออเสียงทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ
หนูบอกว่าหนูเป็นหมูไง
<laughs> เป็นหมูโอ้ย